สวัสดีค่ะ คุณต้าวทอง คุณต้าวหอมนะคะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ รบกวนแชร์ให้ด้วย แค่นั้นเองค่ะ นะขอคนละหนึ่งแชร์ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ 2 ทุ่มนะคะ ทั้งทางเพจผู้หญิงคันปากนะคะแล้วก็แชร์ไปที่ Facebook ป้อมศุภลักษณ์รวมทั้งช่อง YouTube นะคะ ป้อมศุภลักษณ์ผู้หญิงคันปากด้วยค่ะนะคะ เข้ามาเลยค่ะวันนี้นะคะก็มีเรื่องจะมาพูดคุยกันใครคันปากก็มากองกันตรงนี้ค่ะนะคะสำหรับคนที่สั่งสินค้านะคะ มี เพื่อนๆที่อยู่ทาง YouTube แล้วก็ TikTok เนี่ยสนใจเรื่องของชาก็เผอิญดิฉันไม่ได้บอกรายละเอียดเนาะอันนี้ก็ขอฝากเบอร์ไว้นะคะ 0897899953 กับ 0822246339 นะคะใครสนใจที่จะสั่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นชาศุภลักษณ์หรือยาแคปซูลสมุนไพรตราเอ็นดีนะคะก็ขายมานานแล้วค่ะนะคะขายมาตั้งแต่ช่วง ตั้งแต่เราเนี่ยนะคะเป็นเสื้อแดงกันมาใหม่ๆนะคะหลายๆคนที่เป็นคนที่เคยซื้อหรืออะไรก็จะทราบกันดีนะคะสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านที่อยู่ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะวันนี้เราก็ได้มาพูดคุยกันอีกเช่นเคยนะคะขอฝากเลยนะคะว่าบางคนบอกว่าบางทีไม่เห็นไม่เจอ ไม่อะไรนู่นนี่นั่นบางทีไม่ได้กดติดตามมันก็จะไม่แจ้งเตือนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กดติดตามเอาไว้นะคะหรือใครที่ดูอยู่ทางเพจตอนนี้นะคะบางทีดูไม่จบหรือบางทีไม่ว่างดูนะคะก็ ไปที่ YouTube นะคะ YouTube เนี่ยก็จะ สามารถดูได้ตลอดนะคะช่อง YouTube ก็คือป้อมศุภลักษณ์ผู้หญิงคันปากค่ะนะคะสวัสดีทุกๆคนค่ะได้ครับ <laughs> คุณปิยธรรมคุณจวนนะคะสวัสดีค่ะนะคะทางด้านของ YouTube ก็คุณสมพงษ์ นะคะแล้วก็คุณมนทิรา2519คุณสานิตสวัสดีค่ะ นะคะลุงอุ๊ดก็เข้ามาแล้วคุณธเนศนะคะคุณธรรมะย่อมชนะอธรรมนะคะวันนี้เจอกันนะคะก็ฝากบอกไว้เลยนะคะ 2 ทุ่มอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์เราจะเจอกันนะคะส่วนทาง TikTok เนี่ยก็แล้วแต่ว่างนะคะจริงๆใจจริงเนี่ยอยากจะทำ TikTok คือ จันทร์พุธศุกร์แต่ว่าบางทีก็ไม่มีเวลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ต้องขออภัยกันเอาไว้ก่อนนะคะ ยังอยู่แต่ไม่ค่อยได้ของไม่เป็นไรค่ะนะคะหรือใครที่ไม่สะดวกจะดูสดๆเนี่ยนะก็มาดูย้อนหลังได้นะคะแล้วก็ วันรุ่งขึ้นนะคะก็จะมีการตัดคลิปนะคะที่เป็นช็อต ตัดคลิปสั้นนะคะที่เป็นช็อตเน้นเฉพาะเนี่ยนะคะเอามาให้ได้ดูกันก็ ถ้าอยากสนับสนุนกันก็ไม่ได้มีอะไรค่ะนะคะช่วยกันแชร์เท่านั้นเองนะคะหรือจะสนับสนุนสินค้านะฮะก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะอ่ะ วันนี้นะคะดิฉันบอกว่าความจริงแล้วเรื่องที่จะพูดเดี๋ยวก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องนะคะตั้งแต่วันอังคารเนาะที่เรามีการคุยกันเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลมเนี่ยนะคะคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่เราทำนโยบายมาเนี่ยนะคะก็จะโดนใจประชาชนกันซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยก็จะเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากนโยบายของพรรคซะมากกว่าที่จะไปพิศวาสเรื่องอื่น ในขณะที่พรรคคู่แข่งวันนี้นะคะส่วนพรรคประชาชนที่เขาบอกว่ามีโพลนะคะทั้งนิเดาทั้งอะไรต่ออะไรที่ทำโพลกันมาตอนนี้หรือแม้กระทั่งมติพรเนี่ยนะคะทำโพลกันออกมาเนี่ยก็คือเลือกตั้งครั้งหน้าส้มจะมาอันดับหนึ่ง ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันไปถามใคร <laughs> นะคะอ่ะเขาบอกว่าส้มมาอันดับหนึ่งนะคะประเด็นก็คือวันนี้คนไทยเนี่ยนะเขากินข้าวกันนะคะ เขาไม่ได้กินหญ้า การที่โพลจะไปชี้นำว่าไอ้พรรคนั้นพรรคนี้เนี่ยนะคะมันจะมาได้ที่หนึ่งหรืออะไรเนี่ยประชาชนก็จะตั้งคำถามว่ามันได้ยังไงมันเอาอะไรไปหาเสียง นะคะในตอนถ้ามีการหาเสียงครั้งหน้าเนี่ยนะเราจะได้ยินพรรคประชาชนหาเสียงบอกว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคที่สนับสนุนให้พรรคน้ำเงินเนี่ยขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วก็ยุบสภาให้เราได้รับการเลือกตั้งกูถามว่าใครมันจะโอเคกับมึง <laughs> นะฮะ ถ้าหาเสียงอย่างเงี้ยก็คือมันไม่มีอะไรจะหาเสียงค่ะเพราะว่า112นี่เขาไม่กล้าเล่นแล้วแล้วก็จริงๆแล้วตอนที่เขาได้คะแนนเสียงมาจากคนรุ่นใหม่ๆที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นเนี่ยก็มาจากประเด็นที่เขาคิดว่าพรรคนี้จะเป็นพรรคที่จะเข้ามาปฏิรูปนะคะแล้วก็จะมาทำเรื่องของโครงสร้างมาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะคะมาทำให้การเมืองใหม่ๆมาทำให้เกิดมิติใหม่ๆอะไรต่ออะไรขึ้นมาคนมันก็อยากลอง นะคะโดยเฉพาะคนเสื้อแดงหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกว่าพรรคเขาเนี่ยเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเดียวกันกับเราเพราะว่าเป็นฝ่ายค้านกันมาตั้ง 8 ปีตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเสื้อแดงหลายคนเนี่ยก็เลยแบ่งไปให้1ใบทำให้เขามีคะแนนมากยิ่งขึ้นจริงๆก็ไม่ได้อยากจะพูดตรงนี้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงไปเดี๋ยวจะหาว่าแหมพอแพ้เขาแล้วก็ไปหาว่าคนเนี่ยไปพอเขาชนะแล้วก็ไปบอกว่าคนของตัวเองให้แต่อันนี้เป็นคำสารภาพของคนเสื้อแดงหลายๆคนนะที่พูดกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นในการหาเสียงครั้งหน้าเนี่ยนะคะเพื่อไทยเนี่ย ก็มีนโยบายที่เราทำค้างเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายนะคะหรือแม้กระทั่ง30 บาทรักษาทุกที่ซึ่งวันนี้ก็มีการ advance ถึงขนาดที่ว่าคุณไม่สบายคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปโรงพยาบาลหรือไปคลินิกไม่สบายเล็กๆน้อยๆนะคะก็ไปตามร้านขายยาที่เขาดีลกันหรือมี connection ต่อกันนะคะหรือมี contact ต่อกันคือร้านขายยาที่ร่วมในโครงการเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะไปบอกเภสัชกรว่าตัวเองเป็นอะไรแล้วก็จ่ายยามาให้โดยที่ ไม่ต้องเสียสตางค์ใช้บัตรประชาชนใบเดียว นะ อันนี้ก็คือดิฉันบอกว่าใครมันจะเคลมเนี่ยประชาชนก็จำได้ นะคะคนที่มาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยนะคะที่จะอ้างบอกว่าตัวเองเคยทำสาธารณสุขก็คือในตอนนั้นที่คุณเป็นเนี่ยนะคะคุณอยู่ในช่วงของการมีการระบาดของโควิดทุกคนจำได้ค่ะว่า รัฐมนตรีว่าการนะคะสาธารณสุขในตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่าวัคซีนจะเต็มแขนแต่ประชาชนก็ไม่สามารถจะได้รับการฉีดวัคซีนบางคนต้องดิ้นรนนะคะไปซื้อวัคซีนหรือจองวัคซีนจากต่างประเทศนะคะโดสหนึ่งเนี่ย 3-4,000 บาทเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ฉีดวัคซีนในขณะที่รัฐเองนะคะก็ต้องรอวัคซีนจากตรงนั้นตรงนี้ซึ่งใครๆก็รู้ดีค่ะเรื่องนี้มันไม่ได้มีความ ต้องมีใครไปใส่ร้ายหรืออะไรคุณ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่ากรณีของการที่จะมาเคลมเนี่ยนะคะบอกว่าตัวเองเป็นคนทำเนี่ยดิฉันนึกไปถึงอะไรรู้ไหมคะ นึกไปถึงว่าทำไมคุณไม่พูดเรื่องกัญชาเสรีซึ่งคุณเป็นพรรคที่ผลักดันเรื่องนี้ขึ้นมานะคะเพราะว่าพอเพื่อไทยมาเนี่ยเพื่อไทยเราก็เปลี่ยนนะคะกัญชาต้องสำหรับทางการแพทย์เท่านั้น จะเอาอะไรไปหาเสียงคะทั้งสองพรรคเลยส่วนถ้าพรรคสีน้ำเงินเนี่ยถ้าจะเอาอะไรไปหาเสียงก็คงหาเสียงได้แค่ว่านะตัวเองนี่แหละเป็นฮีโร่นะคะมาทำให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยซึ่งกำลังคะแนนตกจากกรณีคลิปเสียงของฮุนเซน แล้วตัวเองก็ขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วเห็นไหมฉันยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนแล้วซึ่งประชาชนก็จะมีคำถามว่าจะคืนอำนาจให้กูพรรคเพื่อไทยเขาก็คืนได้ ทำไมมึงต้องจะต้องแบบ อะไรนะคะ ทำไมมึงจะต้อง เขาเรียกอะไรนะซับซ้อนซ่อนเงื่อนขนาดนั้น นะคะ นี่เห็นไหมคะคุณอัครวัฒน์นะคะบอกว่าผมกับครอบครัวแบ่งให้เสียดายค่ะไม่เป็นไรค่ะเลือกตั้งครั้งหน้าเราก็เอาใหม่ให้เพื่อไทยทั้งสองใบเพราะดิฉันมองแล้วนะคะว่าในการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ยนะคะ พรรคของเขาเนี่ย คือการเลือกตั้งเนี่ยสำหรับประชาชนเนี่ยนะดิฉันบอกว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรที่มันสลับซับซ้อนเลย คนที่จะเลือกพรรคการเมืองเนี่ยนะเขาก็คือเขาจะเลือกคนที่เขารักแล้วพรรคที่เขาชอบแค่นั้นแหละ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมากระเด้งกระดอนนะคะหรือมาเล่นแร่แปรธาตุหรือคุณจะมาแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนแบบว่า เลือกส้มส้มจะได้ไปยกมือให้กับน้ำเงินเนี้ย ถามว่าเพื่อ นะคะคือถ้าเกิดว่าเขาชอบน้ำเงินเขาเลือกน้ำเงินเขาชอบส้มเขาเลือกส้มชอบแดงก็เลือกแดงแล้วก็พรรคอื่นๆอีกต่างๆมากมาย ไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรเพราะว่าการไปหาเสียงที่อยุธยาที่ไม่กี่วันมาเนี่ยนะคะ มันก็เกิด ดิฉันอยากจะใช้คำว่าไม่รู้เขาเล่นละครหรือเขาตีกันเองนะคะ ที่อนุทินไปพูดว่า เลือกเต้เถอะเดี๋ยวเต้ก็จะมาเลือก ภูมิใจไทยเองหรือเต้เต้จะมาเลือกหนูเองอะไรอย่างเงี้ย คือการพูดอย่างนี้ดิฉันบอกว่าคุณดูถูกประชาชนคุณน่ะกำลังตบหัวคนอยุธยา คือถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเลือกเต้เขาก็เลือกเพราะเนี่ยเขาอยากเลือกเต้เขาจะเลือกเต้ให้ไปโหวตหรือไปเลือกมึงอีกทอดหนึ่งเพื่อ ก็คือการพูดอย่างนี้ดิฉันบอกว่านอกจากที่จะเป็นการแบบว่า บูลลี่หรือเป็นการเหยียบหัวนะคะพรรคการเมืองที่โหวตตัวเองจนได้เป็นนายกแล้วเนี่ย ก็ยังเหมือนกับเป็นการดูถูกประชาชนด้วยซ้ำไป แล้วพรรคนี้นะคะพอขึ้นมาเป็นรัฐบาลนะคะดิฉันบอกว่า มาหมดค่ะ นะคะมาหมดยังไง นะคะพอขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะคะไอ้ที่มาแน่ๆเลยก็คือการเคลม เพราะว่าตอนร่วมรัฐบาลกับเรายังไม่ได้มีผลงานอะไรนะคะพอตัวเองเข้ามาเนี่ยมาครบเลยค่ะนะคะไอ้ที่พูดบอกว่า คือสลิ่มเนี่ยก็บอกว่าแพทองธารเข้ามาแล้วน้ำท่วมดินสไลด์นู่นนี่นั่นสมัยนายกปูเนี่ยนะเป็นนายกผู้หญิงก็บอกว่าทำให้ เป็นกาลกินีน้ำท่วมนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแต่ว่าวันนี้นะคะธรณีก็สูบไฟก็ไหม้พายุก็มาน้ำก็ท่วม นะคะ ดิฉันบอกว่าแล้วอย่างนี้เรียกว่าอะไร ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยยังเป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้มันจะเละขนาดไหน นะคะ คือมาหมด ธรณีสูบ นะคะธรณีสูบไฟไหม้พายุมาน้ำท่วม ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยดิฉันบอกว่ามันจะโดนขนาดไหนแต่วันนี้นะคะสื่อทั้งหมดเงียบกริบ มีแต่จะมานำเสนอว่าพรรคเขาเนี่ยทำอะไรทำอะไรในขณะเดียวกันกับพี่น้องประชาชนเนี่ยวันนี้ลำบากนะคะ มีหลายพื้นที่น้ำท่วม มีหลายพื้นที่ที่พืชผลทางการเกษตรหรือแม้กระทั่งการทำมาหากินของประชาชนเนี่ยนะคะมันหยุดชะงักมันไม่มีใครไปดูเพราะพวกคุณมัวแต่มาวิวาทะกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาคุยโม้โอ้อวดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่นะคะสื่ออวยกันถึงขนาดที่ว่าโอ้โหพอเห็นคนนี้นะคะกับคนที่ชื่อศรีหศักดิ์เนี่ยที่ไปทำเรื่องของกัมพูชาที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะ สลิ่มอวยกันโหฉ่ำมาก คนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะมา2วันขายข้าวให้จีนได้ 2.8 แสนตัน สลิ่มแม่งก็เชื่อ มึงไปขายกันตอนไหน นะคะคือข้าวเนี่ยการเจรจาขายข้าวคือแบบว่ามึงไม่ได้เอาข้าวไปตลาดแล้วมีคนมาช็อปหรืออะไร อันนี้มันเป็นการขายระดับกระทรวงนะคะระดับประเทศ มึงไปเจรจากันตอนไหนมึงเพิ่งเข้ามา2วันน่ะ คือถ้าจะอวยกันเนี่ยฉันบอกว่ามันก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้ามันทำจริงอ่ะ ถ้ามันจะทำได้ภายใน2วันหมายความว่าเรื่องนี้มันจะต้องถูกดำเนินการมาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วแล้วก็รอรัฐมนตรีเซ็นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพอเซ็นไปปุ๊บก็ไปเคลมว่าเป็นผลงานตัวเองนี่หน้าไม่หนาจริงๆมันจะพูดได้เหรอฮะ ดิฉันบอกว่าหน้าหนาขนาดนี้บ้านใครนะคะที่ถนนมันพังหรือถนนมันซุดหรืออะไรพวกเนี้ยนะหรือถนนซุด นะหรือพื้นคอนกรีตแตกหักเสียหายเอาหนังหน้าพวกนี้ไปแทนได้นะคะ น่าจะทนกว่า กล้าพูดได้เนาะ สมัยตอนที่เราเป็นรัฐบาลเนี่ยนะคะขนาดเอาข้าวที่มันถูกดองเอาไว้10 ปีว่าเป็นข้าวเน่าออกมาขายยังถูกด่าเลยค่ะ ทั้งที่จริงๆแล้วขายเงินก็เข้ารัฐไม่ได้เข้ากระเป๋าพรรคเพื่อไทย นะคะ คือพอคุณเข้ามาเนี่ยคุณนอกจากจะเคลมนะคะไม่ว่าจะเป็น30 บาท20 บาทตลอดสายนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการซื้อหนี้ นะคะก็มีการเคลมแล้ววันนี้ก็ยังพูดเรื่องหวยซึ่งเพื่อไทยทำหวยเกษียณ หวยเกษียณเนี่ยฉันบอกว่า คือในส่วนของพรรคเขาเนี่ยนะคะก็คือหวยที่เขาจะทำเนี่ยก็คือมันจะมีการแบ่ง คืนให้กับประชาชนเนี่ยประมาณ 17% แต่ว่าหวยเกษียณเนี่ยนะคะเราได้ทั้งหมดนะคะ ดิฉันถึงได้บอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเพื่อไทยเนี่ยนำนโยบายนี้หรืออะไรก็ตามที่ทำไว้เนี่ยแล้วมันมาถูก เบรกสักกลางคันกลางเทอมขนาดนี้เนี่ยเอานโยบายพวกนี้มาต่อยอดให้ประชาชนเนี่ย ดิฉันบอกว่าเขาก็ได้คะแนนอยู่แล้ว ในขณะที่พรรคสองพรรคเนี่ยที่ใครๆก็บอกว่าจะมีอยู่พรรคสองพรรคที่ได้ที่หนึ่งที่สองเพื่อไทยเป็นอันดับ3เนี่ยดิฉันบอกว่าต่อให้เพื่อไทยเป็นอันดับที่5ก็ไม่ได้กลัวโว้ยนะคะจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็ประชาชนจะเลือกถ้าประชาชนต้องการให้กูเป็นที่สี่ที่5กูก็เป็นค่ะแต่วันนี้ต้องบอกว่าแต่ละอย่างที่ออกมาพูดเนี่ยอายกันบ้างไหม นะคะ แล้วกรณีของ พรรคที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยนะท่านบอกว่า เวลาที่จะมีการยื่นอภิปรายเนี่ยหรือถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลแล้ว เราทำได้เราเป็นฝ่ายค้าน นะคะตอนนี้รัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยถูกต้องไหม นะคะซึ่งเป็นเสียงข้างน้อยจากอะไรเป็นเสียงข้างน้อยจากที่การส้มโหวตให้แล้วส้มไม่ร่วมรัฐบาล นะในการอภิปรายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทุกคนคงได้ยินแล้วนะคะว่า พรรคประชาชนซึ่งนะคะไม่ยอมไปเป็นฝ่ายค้าน ไม่ยอมไปเป็นฝ่ายรัฐบาลเพราะว่ากูเท่ กูไม่ต้องการอำนาจกูแบบ กูเก๋กูเท่ของกูอะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะในการอภิปรายแทนที่จะไปอภิปรายรัฐบาลแม่งมาอภิปรายพรรคฝ่ายค้านด้วยกันค่ะเพื่อนๆพี่น้อง พรรคส้มอภิปรายพรรคเพื่อไทยฉ่ำค่ะเกิดมาเคยพบเคยเห็นไหมคะมีหน้าที่มันก็คือต้องไปอภิปรายรัฐบาลเพราะมึงเป็นฝ่ายค้าน ส่วนถ้ามึงอยากจะไปอวยรัฐบาลเนี่ยมึงก็เข้าร่วมกับเขาไปเลยก็หมดเรื่องมึงจะอะไรกันนักกันหนาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อไทยเนี่ยนะคะ ทำการ เขาเรียกว่าเปิดไม่ไว้วางใจหรือยื่นไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะการที่จะผ่านมตินะคะไม่ไว้วางใจเนี่ย นะคือถ้าสมมุติว่าเรามีการยื่นรายบุคคล นะคะ แล้วส้มเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นฝ่ายค้านนึกออกไหม นะทีนี้พอมีการอภิปรายขึ้นมา ถ้าเกิดว่ารัฐมนตรีรายนั้นเนี่ยหรือรัฐมนตรีคนนั้นที่เพื่อไทยยื่นอภิปรายเนี่ย ถ้าไม่ได้เสียงจากส้ม ก็เท่ากับว่า จะผ่านมติไม่ไว้วางใจนะคะ แต่ถ้าส้มนะคะก็คือไปยกมือโหวตให้ ประชาชนก็จะด่ามึงทั้งแผ่นดินนะคะก็เพราะว่ามึงเป็นฝ่ายค้านถูกต้องไหม มึงเป็นฝ่ายค้านแต่มึงไปยกมือให้กับ รัฐบาลที่ฝ่ายค้านเนี่ยเขายื่นอภิปราย นะคะคือถ้าจะผ่านมติไม่ไว้วางใจได้เนี่ยพรรคส้มจะต้องโหวตให้ทุกคน แม้กระทั่งนายโสพลสารัมหรือทุกคนนั่นแหละในรัฐบาลนี้แม้แต่ตัวอนุทินเองก็ตาม นะคะทีนี้สมมุติว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปยื่นมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลแล้วเนี่ยเขาไม่ยื่นทั้งคณะเพราะจะถูกเล่นแง่จะถูก อภิปรายเฉพาะตัวนายกนู่นนี่นั่นนะคะ แต่สมมุติว่ายื่นไป นะดังนั้นรัฐบาลคนไหนจะผ่านมติไม่ไว้วางใจก็ต้องให้พรรคส้มโหวตให้หมด ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการวัดใจส้มว่าตกลงมึงจะเป็นฝ่ายค้านหรือมึงจะเป็น รัฐบาล แล้วเรื่องราวแบบนี้ตีแผ่กันออกไปเปิดดูประชุมสภาถามว่าสมัยหน้าเอาหน้าอะไรไปพบประชาชนแล้วบอกว่าให้เลือกมึงเพราะประชาชนก็จะตั้งคำถามว่าเลือกมึงแล้วเดี๋ยวมึงจะไปอยู่กับน้ำเงินไหม ถ้าเกิดว่ากูชอบน้ำเงินเดี๋ยวกูไปเลือกน้ำเงินเองส่วนมึงใครชอบมึงก็ไปเลือกมึงแบบเนี้ย ต่อให้รัฐมนตรีคนนั้นนะคะจะมีคดีติดตัวหรือทุจริตยังไงก็ตามนะคะแต่พอไปโดนอภิปรายปุ๊บแล้วส้มโหวตให้ก็ผ่านน่ะ แล้วอย่างนี้ที่ฉันถามว่าประชาชนเขาไม่มองเหรอเขาไม่เห็นเหรอ ถูกต้องไหมคะ สมมุติว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าธรรมนัสนะคะรัฐมนตรีแป้งวันนี้ก็มีประเด็นนะคะกับสสโรม ประเด็นที่อภิปรายกันเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีการยื่นอภิปรายธรรมนัสอันนี้สมมุตินะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอถึงเวลาส้มเนี่ยไม่โหวตให้ นะธรรมนัสก็ต้องหลุดมวรศักดิ์ก็ต้องหลุดก็วัดใจส้มว่าตกลงส้มเอายังไง แล้วส้มจะกล้าหักกับน้ำเงินไหม นะเพราะถึงขนาดที่ยอมโหวตให้กันเนี่ยขึ้นไปเป็นรัฐบาลแม้จะ4 เดือนกูก็เอาซึ่งใน4 เดือนนี้ดิฉันบอกว่าถ้าไม่ปัญญาอ่อนจริงๆมันจะคิดออกไหมคะว่ามันจะต้องมาวุ่นวายเลือกใหม่หรืออะไรต่ออะไรให้มันเปลืองงบประมาณไปทำไมในเมื่ออีกประมาณปีกว่าๆก็จะได้เลือกตั้งอยู่แล้วปี70นี่มีการเลือกตั้งกันอยู่แล้ว นะคะ ทีนี้ดิฉันบอกว่าถ้าพวกคุณทำแบบนี้เท่ากับพวกคุณเนี่ยนะคะหลอกลวงประชาชน ดังนั้นดิฉันบอกว่าเพื่อไทยไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่จะต้องไปแซะไปแคะไปแกะมึง วันนี้นี่นะคะดิฉันบอกว่าต่างคนต่างมึงสองพรรคมึงขุดกันเองเนี่ยนะคะกูก็เหนื่อยแทนแล้ว นะเพราะนั้นดิฉันบอกว่าในการที่จะยกมือให้ นะคะสมมุติว่ามีการอภิปรายรายบุคคลถ้าไปยกมือให้ ก็เท่ากับจะทำให้ประชาชนเห็นท่าแท้ว่าแท้ที่จริงแล้วมึงก็มาแกล้งเป็นฝ่ายค้านเอาเท่แต่จริงๆแล้วมึงก็ยังสนับสนุนกันแล้วมึงจะเสือกมาเป็นฝ่ายค้านทำหาเลยทำไมไม่ร่วมรัฐบาลเพื่อจะได้เอานโยบายของตัวเองที่ได้หาเสียงให้กับประชาชนทำเพื่อให้มันมีผลงานไปหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้า ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ยกมือให้รัฐมนตรีในรัฐบาลนี้ก็หลุดหมดนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยประชาชนดูกันไปนานๆแล้วที่มีคำพูดบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะหลบ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะขาลงไม่สู้หรอกสูญพันธุ์แน่นอนไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเดี๋ยววันที่7กันยายนนี้เดี๋ยวคอยดูค่ะ เพื่อไทยมาขนาดนี้จะหลบมึงทำพ่อแล้วพวกมึงทั้งสองพรรคเนี่ยดิฉันบอกว่าเอามาสู้กันจริงๆเลยออกมาเลย นะคะแล้วก็ขุดทุกอย่างที่ไม่ดีของเพื่อไทยเนี่ยออกมาพูดเลย นะคะแล้วก็อยู่ให้ถึงวันนั้นด้วยทั้งสองพรรคเนี่ย ดิฉันถึงได้บอกว่าวันนี้นะคะ ถ้าจะให้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถือว่าช่วงนี้ พรรคเพื่อไทยได้มีโอกาสตั้งหลัก นะหลังจากที่ถูกโจมตีมาจนน่วม ตั้งหลักให้มั่นนะคะแล้วก็ดูทิศทางให้ออก สองพรรคเนี่ยนะคะมันเต็มไปด้วยบาดแผลทั้งนั้นเลยมันไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องอะไร นะบาดแผลเวอะหวะทั้งหมดไม่ว่าจะแก้ซื้อสื่อซื้ออินฟลูทำหาอะไรก็เรื่องของคุณค่ะเพราะวันนี้คนเขารู้คนเขามีตาดูแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่า เลือกตั้งใหญ่พรรคเพื่อไทยแค่รักษาฐานเสียง 10.9 ล้านเสียงของตัวเองให้อยู่ นะคะแล้วจะมีเพิ่มเติมมาก็ไม่ว่า เราก็ไม่มีทางสูญพันธุ์แล้วค่ะ แล้วก็ถามว่าสองพรรคนี้ในการเลือกตั้งใหญ่อย่าเอาเลือกตั้งที่ศรีสะเกษนะคะมาเป็นโมเดล เพราะอันนั้นคือเลือกตั้งซ่อมแล้วแข่งกันแค่สองพรรคซึ่งใครๆก็รู้ว่ามันคืออะไรแต่แพ้คือแพ้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปอะไรมากมายเพราะว่าเราจะไปลุยเลือกตั้งใหญ่ ทีนี้เลือกตั้งใหญ่เนี่ยมันมีปัจจัยตรงที่ว่าทุกพรรคจะต้องส่งคนลงหมดโดยเฉพาะเขตสำคัญสำคัญหรือจังหวัดใหญ่ๆแล้วมันจะเอาคะแนนแน่นอนมาจากไหนก็คือส้มกับน้ำเงินถ้าคุณเป็นพวกเดียวกันคุณก็ตัดคะแนนกันเองอะ ส่วนพรรคเพื่อไทยเท่าที่ฉันสอบถามมาเท่าที่ดิฉันคลุกคลีอยู่กับประชาชนแล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาเม้นเนี่ย ทุกคนที่เป็นเพื่อไทยที่เคยเลือกเพื่อไทย voter เพื่อไทยยังคงเลือกเพื่อไทยต่อไป เพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยถามว่าไอ้พวกที่บอกว่าเพื่อไทยจะสูญพันธุ์เนี่ย หรือมีบางคนเนี่ยนะที่เคยอยู่กับเพื่อไทยแล้วออกไปให้สัมภาษณ์หรือออกมา call out หรือออกมาโพสต์ประมาณว่า ในสมัยหน้าของการเลือกตั้งจะเหลือพรรคการเมืองใหญ่ๆสองพรรคคือส้มกับน้ำเงินนะดิฉันบอกว่ามึงตื่นค่ะเมากัญชาแล้วไงไอ้เปรต นะพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจะไปหายไปจากไหน อย่างน้อยๆพวกเราตรงนี้ก็เลือกพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าเอาจะพูดกันแบบนะคะดิฉันบอกว่าถ้าจะพูดกันแบบว่าไม่ต้องรักษาน้ำใจกันจะบอกเลยว่าทั้งสองพรรคนะคะไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเป็นกังวลเลย นะคะพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นกังวลกับสองพรรคนี้เลย สองพรรคนี้ทำอะไรเราไม่ได้ และพรรคสีน้ำเงินไม่ใช่คู่แข่งของเราด้วยซ้ำไปค่ะเพราะ4 เดือนของคุณนี้ นะคะถ้าคุณอยู่ครบเหมือนกับคุณก็ไม่ได้อะไรเลย คุณไม่สามารถสร้างผลงานอะไรได้เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงได้มีการเคลมนะคะสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำเอาไว้ เพราะว่าเขาสร้างอะไรไม่ทันแล้วค่ะ ในขณะเดียวกันที่ฉันบอกว่า พรรคเพื่อไทยเองนะคะยังจะมีนโยบายอะไรใหม่ๆเจ๋งๆที่ยังไม่ได้เปิดเผยมาเพราะว่ากลัวมึงลอก นะคะกลัวมึงมาก๊อปก็ไม่บอกมึงค่ะ แม้กระทั่งตัวคนที่เขาจะส่งลงสมัครเนี่ย ครั้งนี้ดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าคัดแล้วคัดอีก ประชาชนไม่ต้องเป็นห่วง เพื่อไทยลุยสู้ศึกเลือกตั้งเท่านั้นตอนนี้ก็เชิญมึงให้สบายใจค่ะ เราไม่ได้มีอะไรต้องเสียกฎหมายนะคะคุณได้เป็นตามรัฐธรรมนูญจะด้วยวิธีไหนคุณได้เป็นคุณเป็นไป นะคะไม่มีการต่อว่าต่อขานไม่มีการมาด่าไอ้นั่นอีนี่ นะคะคือใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ใช้ความเป็นพรรคการเมืองที่เป็นที่พึ่งของประชาชนเท่านั้นค่ะ นะคะคุณจะเคลมไปดิ30 บาท เคลมรถไฟฟ้า20 บาท เคลมเรื่องขายข้าวเคลมซื้อหนี้เคลมหวยเกษียณเคลมเรื่องเขากระโดงหัวสวทั้งหมดเนี่ยเอาไปเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาบอกว่าเป็นผลงานของตัวเองประชาชนเขาก็มานั่งนึกว่า4 เดือนมึงจะทำอะไรทันวะ มึงแค่คือดิฉันบอกว่าอย่างกรณีของการที่บอกว่ารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์คนนี้โอ้โหพอเข้ามาถึงขายข้าวให้จีนได้ 2.8 แสนตันมีแต่คนปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละค่ะที่เชื่อ2 วันเนี้ยนะคะพอได้รับการแต่งตั้งเข้ามาเสร็จปุ๊บนะกว่าจะทำพิธีนะคะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปไว้ในนั้นกว่าจะทำพิธีบวงสรวงไหว้เจ้าที่เจ้าทางกว่ามึงจะเอาเก้าอี้กว่ามึงจะดูฮวงจุ้ยกว่ามึงจะแก้เคล็ดหาอะไรของมึงเนี่ยนะมึงก็หมดเวลาแล้วค่ะ มึงจะไปทำอะไรคะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะว่า เขาเนี่ยอยากจะต่อยอดของเราแต่เขาไม่มีอะไรมาพูด เพราะนโยบายของเขาเนี่ยนะคะในตอนหาเสียงก็คือกัญชาเสรีแล้วก็แก็บถูกกฎหมายวันนี้ไม่เห็นพูดอะไรเลย ที่จะเกี่ยวกับตรงนั้นนะคะวันนั้นดิฉันบอกว่าไม่มีผลงานอะไรที่จะเอามาพูด น้ำท่วมตอนนี้ประชาชนลำบากไอ้คนพวกนี้ก็เก่งแต่ปากกากแต่ฝีมือไม่ได้เคยไปลงเลยนะคะถนนยุบสภารั่วก็บอกว่าบริษัทนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเองไม่ได้ไปบริหารมา20 กว่าปีแล้วประธานโทษนะคะนั่นบริ